มาเป็นประธานในพิธีเปิดบุญข้าวจี่ สิมข้าวแดกงาเว้าจาภาษาเลย ประจำปีพุทธศักราช พ.ศ. พุทธศักราช 2568 ในมื้อนี้ ประเพณีบุญข้าวจี่ บ้านนาอ้อสมัยก่อนบ่เป็นที่รู้จักกับบุคคลทั่วไปมาก แต่ต่อมาปีพุทธศักราช 2552 ชาวบ้านนาอ้อร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ทำการฟื้นฟูประเพณีบุญข้าวจี่บ้านนาอ้อขึ้นอย่างมีแบบแผนและเป็นระบบ ซึ่งจากการดำเนินงานโดยมีองค์กรหลายองค์กรเข้าร่วมมีส่วนร่วม ในการจัดงานทำให้มีประเพณีบุญข้าวจี่บ้านนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย มีชื่อเสียงจนเป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป ในฐานะหมู่บ้านวัฒนธรรมต้นแบบของจังหวัดเลย ในการจัดงานครั้งนี้ เทศบาลตำบลนาอ้อได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดประเพณีบุญข้าวจี่ จึงได้จัดสรรประมาณ
กองยาวครึ่งชั่วโมง
งบประมาณในการจัดหา
ซ้ำไปซ้ำมาท่าเดิมนั่นแหละ
งานประเพณีบุญข้าวจี่ตลอดจนฟื้นฟูข้าวงาเจียงข้าวแดกงาและเน้นให้มีการพูดจาภาษาเลย เพื่อเป็นการดำรงเอกลักษณ์ของชาวบ้านนาอ้อให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน เปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ ชิมข้าวแดกงาเว้าจาภาษาเลย ประจำปีพุทธศักราช พ.ศ. 2568 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณท่านนายกนาอ้อ
โอ้นายก
ที่เคารพ
ผู้บ้านเราเลยอ่ะผู้ล้อเลย
ได้แค่นี้ครับ ครับท่านเรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทั้ง3ท่านครับ ท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมท่านที่ปรึกษาการค้าจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะวันนี้มาหลายท่านเลยนะครับหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอท่านนายอำเภอเมืองครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาอ้อซึ่งวันนี้มีนายกเทศมนตรีอื่นมาด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็น3ท่านนะฮะ ท่านคณะกรรมการจัดงานท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องชาวนาอ้อที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่สุดนะครับที่ได้มาที่นี่อีกครั้งนะครับเป็นปีที่2นะครับในฐานะที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ซิมข้าวแดกงาว่าวจาภาษาเลยประจำปีพุทธศักราช 2518 ของชาวเทศบาลนาอ้อวันนี้นะครับ
ทานในพิธีจะได้ลั่นของชัยเป็นสัญญาณของการเปิดงาน บุญข้าวจี่ชิมข้าวแดกงาเมาจากภาษาเลย ประจำปี 2568 5 4 3
สอง หนึ่ง ครับ ขอท่านนายกสักสามลาหน่อยครับผม ขณะนี้นะครับ ท่านนายกกองเพชร ศรียาคำนะครับ ลั่นฆ้องสามลาต่อจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับผม ขอเสียงตบมือครับ ตบมือ ไปแล้ว โอ้โห
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาเป็น โอ้โห บนเวทีครับ บนเวที ตูตู โอ้ตู โอ้ตู โอ้โห ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดครับ โอ้ พออยู่เทิงฟ้า พอพี่น้อง
โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะ
โอ้โห โอ้ บั้งตะไลของแท้ละ บั้งตะไลอะ บั้งตะไลคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง จวดวะ โอ้ โอ้โห โอ้ ขึ้นสูง โอ้โห ลงมาเป็นดาวกระจายพี่น้อง โอ้ ขออยากให้พี่น้องอยู่ทางในเห็นให้